โรงเรียนบ้านนาเจริญวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ ตั้งอยู่บ้านห้วยเรือใหญ่ ตำบลคำนาดี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ห่างจากจังหวัดบึงกาฬประมาณ 25 กิโลเมตร จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2512 มีเนื้อที่ทั้งหมด 19 ไร่ 1 งาน โรงเรียนบ้านนาเจริญวิทยา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 104 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 13 คน โดยมีนายวิชิตทวีลาภเป็นผู้บริหารโรงเรียน การประเมินตามโครงการการพัฒนาสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามประเด็นการประเมิน 5 ด้าน โรงเรียนบ้านนาเจริญวิทยาได้ดำเนินการดังนี้ ด้านที่ 1 สภาพแวดล้อมทั่วไป โรงเรียนบ้านนาเจริญวิทยาได้จัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เรียน โรงเรียนมีรั้วล้อมรอบทุกด้าน มีป้ายชื่อโรงเรียนที่มองเห็นได้ชัดเจน โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้ร่มรื่น มีต้นไม้ที่ปลูกไว้ทำรั้วตลอดแนวทางเดิน ภายในโรงเรียนเป็นถนนคอนกรีต สะดวกต่อการเดินทางเข้าออก โรงเรียนบ้านนาเจริญวิทยา มีสนามเด็กเล่น เพื่อให้เด็กได้พัฒนาในด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และสติปัญญา สนามเด็กเล่น มีความสะอาด เป็นระเบียบ และร่มรื่น สวยงาม มีอุปกรณ์เครื่องเล่นในสนาม ที่เน้นความปลอดภัยให้กับนักเรียน มีสนามกีฬา สถานที่ออกกำลังกายของนักเรียนที่เป็นสัดส่วนอย่างเพียงพอต่อผู้เรียนและผู้เข้าใช้บริการ โรงเรียนบ้านนาเจริญวิทยา มีอาคารเรียนที่เป็นอาคารไม้ มีอาคารอนุบาล อาคารปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เข้าใช้บริการ อาคารเรียนมีความมั่นคง เป็นระเบียบ สวยงาม และมีความปลอดภัย มีโรงอาหารขนาดพอเพียงต่อจำนวนผู้เรียน มีรั้วแผงเหล็กล้อมรอบ มีประตูเข้าออก มีโต๊ะที่นั่งสำหรับนักเรียนอย่างเพียงพอ มีความสะอาด เป็นระเบียบ มีห้องครัวสำหรับประกอบอาหาร ห้องพยาบาล เป็นห้องที่สะอาด สวยงาม มีการจัดวางเวชภัณฑ์ยาอย่างเป็นระเบียบ อาคารสำนักงาน ห้องพักครู ห้องธุรการ ห้องประชุม ห้องผู้บริหาร มีความสะอาด เป็นระเบียบ สวยงาม มีอากาศถ่ายเท มีโต๊ะหมู่บูชา มีโต๊ะทำงาน โต๊ะประชุม ชุดรับรองแขก ตู้โชว์ผลงาน ตู้เก็บเอกสารที่เป็นระเบียบ โรงเรียนมีที่ทิ้งขยะ มีธนาคารขยะ มีเหล็กกั้น ป้องกันถังขยะล้ม และมีความเป็นระเบียบ ด้านที่ 2 ห้องเรียน โรงเรียนบ้านนาเจริญวิทยา ได้นำนโยบายห้องเรียนคุณภาพ มาเป็นแนวทางในการพัฒนาห้องเรียน ห้องเรียนทุกห้องได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ห้องเรียนมีป้ายชื่อชั้นเรียน ครูประจำชั้น สมาชิกในห้องเรียน มีสัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียนที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีมุมสำหรับเก็บอุปกรณ์ แก้วน้ำ แปรงสีฟัน ห้องเรียนมีแสงสว่างเพียงพอ อากาศถ่ายเทได้ดี โต๊ะนักเรียนมีปริมาณเพียงพอต่อผู้เรียนมีความสะอาดและเป็นระเบียบ ด้านที่ 3 ห้องสมุด
ขอเชิญรับชมห้องสมุดโรงเรียนของเรา ก่อนเข้าห้องต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง
โรงเรียนบ้านนาเจริญวิทยาได้ปรับปรุงห้องสมุดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ โดยใช้ห้องด้านล่างของอาคารเรียนใช้เป็นห้องสมุด ห้องสมุดมีความเป็นระเบียบ มีแสงสว่างที่เพียงพอ มีอากาศถ่ายเทสะดวก ภายในห้องประกอบด้วยชั้นวางหนังสือที่เป็นหมวดหมู่ มีมุมอ่านหนังสือ มุมสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่จัดไว้เป็นสัดส่วนไว้สำหรับนักเรียนให้ศึกษาค้นคว้า มีเคาน์เตอร์สำหรับครูผู้ทำหน้าที่เป็นครูบรรณารักษ์ ด้านที่ 4 บ้านพักครู โรงเรียนบ้านนาเจริญวิทยา มีบ้านพักครูจำนวนหนึ่งหลัง แต่มีสภาพชำรุด ไม่สามารถปรับปรุงซ่อมแซมได้ ทางโรงเรียนจึงดำเนินการจำหน่ายรื้อถอนเพื่อรองบประมาณในการจัดสรรสร้างใหม่ในครั้งต่อไป ด้านที่ 5 ห้องน้ำ โรงเรียนบ้านนาเจริญวิทยา มีห้องน้ำที่สะอาด เป็นระเบียบ และสวยงาม ห้องน้ำได้รับการปรับปรุง ซ่อมแซมอยู่เสมอ จึงทำให้ห้องน้ำอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีช่องระบายอากาศ มีความสะอาด มีป้ายแยกห้องน้ำนักเรียนชาย นักเรียนหญิง ห้องน้ำครู อย่างชัดเจน โรงเรียนบ้านนาเจริญวิทยา ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมินตามโครงการพัฒนาสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โรงเรียนไฉไลไว้ณโอกาสนี้